น้องๆที่อยู่ในช่วงของวัยเจริญเติบโตกระดูกจะต้องยาวขึ้น เพื่อช่วยในการวางแผนโภชนาการของน้อง คลิปนี้พี่โหน่งจะแนะนำปริมาณแคลเซียมที่มีอยู่ในเนื้อสัตว์แต่ละชนิดค่ะ ไปดูกันนะคะ
เริ่มกันที่เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ที่ติดกระดูกจะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 50-100 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อสัตว์ 100 กรัมค่ะ เนื้อไก่ที่เป็นเนื้อล้วน จะมีปริมาณแคลเซียมอยู่ 10-20 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อไก่ 100 กรัมค่ะ ในส่วนของเนื้อหมูที่ติดกระดูก จะมีปริมาณแคลเซียมอยู่ที่ 30-50 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อหมู 100 กรัมค่ะ เนื้อหมูที่เป็นเนื้อล้วน จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 10-20 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อหมู 100 กรัมค่ะ ในส่วนของเนื้อวัวที่เป็นบริเวณติดกระดูก จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 20-40 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อวัว 100 กรัมค่ะสำหรับเนื้อวัวที่เป็นส่วนของเนื้อล้วน จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 10-20 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อวัว 100 กรัมค่ะ
เปรียบเทียบกันระหว่างเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัว เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าถ้าน้องทานเนื้อไก่มีโอกาสได้รับแคลเซียมมากกว่าเนื้ออีก2ประเภทนะคะ
สำหรับเนื้อปลาคลิปนี้ขอยกตัวอย่างปลานิลนะคะ จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 20-30 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อปลา 100 กรัมค่ะ แต่ถ้าเป็นปลาเล็กปลาน้อยที่สามารถทานได้ทั้งตัว จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 500-1,000 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักปลา 100 กรัมเชียวนะคะ ในส่วนของปลากระป๋องจะยกตัวอย่างเป็นปลาซาดีนนะคะ จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 300-400 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อปลา 100 กรัมค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกเลยนะคะว่าการทานปลาเล็กปลาน้อยนี่คุ้มมากๆเพราะว่าจะได้รับปริมาณแคลเซียมมากกว่าปลาชนิดอื่นนะคะ
เรามาดูในส่วนของกุ้งบ้างนะคะ ในเนื้อกุ้งจะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 50-100 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อกุ้ง 100 กรัมค่ะ แต่ถ้าเป็นกุ้งแห้งจะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อกุ้งแห้ง 100 กรัม
ว่าปลาเล็กปลาน้อยนี่มีแคลเซียมเยอะแล้วนะคะ นี่กุ้งแห้งชนะขาดเลยค่ะ มีแคลเซียมมากกว่าปลาเล็กปลาน้อยนี่น่าจะประมาณ3เท่าตัวขึ้นไปเลยนะคะ แต่นั่นแหละค่ะโอกาสที่เราจะทานกุ้งแห้งเป็นกำๆนี่ก็คงเป็นไปได้ยากนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีแคลเซียมสูงก็ตาม แต่ว่าโซเดียมก็สูงด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งโซเดียมนี่ไม่ดีต่อกระบวนการสร้างกระดูกค่ะ นอกจากนี้ก็มีอาหารทะเลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราทานกันบ่อยนั่นก็คือหอยค่ะ
ในคลิปวิดีโอนี้จะยกตัวอย่างหอยแมลงภู่นะคะ จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 100 ถึง 150 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อหอย 100 กรัมค่ะ หลายๆคนชอบทานหอยนางรม ก็จะได้รับแคลเซียมในปริมาณใกล้เคียงกันกับหอยแมงภู่ด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าเนื้อสัตว์บางชนิดอาจจะมีปริมาณแคลเซียมค่อนข้างมาก ก็ไม่ควรที่จะเน้นทานแต่เฉพาะเนื้อสัตว์นั้นจนละเลยเนื้อสัตว์ประเภทอื่นๆนะคะ เพราะว่าแต่ละเนื้อสัตว์ไม่ได้มีแค่เฉพาะแคลเซียมนะคะ จะมีสารอาหารหลากหลายมากน้อยแตกต่างกันด้วยค่ะ ดังนั้นการที่เราโฟกัสไปที่เนื้อสัตว์บางประเภทเพราะต้องการแคลเซียมที่มากมายในเนื้อสัตว์ชนิดนั้น อาจจะทำให้ร่างกายพลาดโอกาสที่จะได้รับสารอาหารอื่นที่จำเป็นต่อกระบวนการสร้างกระดูกนะคะ
คงจะได้ไอเดียกันบ้างแล้วนะคะว่าควรจะเลือกเนื้อสัตว์ประเภทไหนเพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถได้รับแคลเซียมให้มากที่สุด แต่ก็ต้องบอกไว้อย่างหนึ่งเลยนะคะว่าปริมาณแคลเซียมที่ บอกกันไปในแต่ละชนิดของเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าร่างกายจะสามารถดูดซึมปริมาณแคลเซียมทั้งหมดนั้นได้ 100% ค่ะ แคลเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายดูดซึมได้ยากมากๆนะ
ยกตัวอย่างเช่นปลาซาดีนกระป๋อง ซึ่งจะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 300-400 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักเนื้อปลาซาดีน 100 กรัม
เปอร์เซ็นต์ที่ร่างกายจะดูดซึมแคลเซียมจากเนื้อปลาซาดีนนี้ได้เนี่ยก็อยู่ประมาณที่ 30-35% เท่านั้นนะคะจากปริมาณทั้งหมดก็เท่ากับว่าร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมจากเนื้อปลาซาดีนกระป๋องเนี่ยไม่ถึงครึ่งของตัวเลขที่ระบุไว้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ชนิดไหนผักผลไม้นมชีสโยเกิร์ตเนี่ยต่างมีอัตราในการที่ร่างกายดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยแตกต่างกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักถึงแม้ว่าจะมีแคลเซียมสูงนะคะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ร่างกายจะดูดซึมแคลเซียมเข้าไปได้เนี่ยจะน้อยมากๆนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่มีคำแนะนำว่าให้ทานอาหารที่มีวิตามินดีเยอะจะได้ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าน้องเลือกทานอาหารที่มีวิตามินดีเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้น้องดูดซึมแคลเซียมจากอาหารแต่ละชนิดได้ 100% ไม่ใช่เลยค่ะน้องๆที่อยู่ในช่วงของวัยเจริญเติบโตกระดูกจะต้องยาวขึ้นซึ่งจะมีผลกับความสูงการที่กระดูกจะยาวขึ้นยืดขึ้นได้นั้นกระดูกจะต้องเริ่มต้นที่ความแข็งแรงค่ะแล้วสิ่งที่จะช่วยให้กระดูกนั้นแข็งแรงน้องจำเป็นที่จะต้องได้รับสารอาหารที่จำเป็นสำหรับกระบวนการสร้างกระดูกค่ะอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับน้องๆคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาแคลเซียมเสริมนะคะพี่โหน่งก็จะแนะนำตัวผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
พร้อมทาน พร้อมดูดซึมไม่ต้องปรุง แนะนำทานดร.โบพลัสค่ะ ในทุกเม็ดของดร.โบพลัสจะประกอบไปด้วยโปรเตไทด์ 96% โปรเตไทด์เป็นนวัตกรรมสารอาหารสำหรับกระดูกหนึ่งเดียวของโลก จดสิทธิบัตรใน 5 ประเทศคือสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวัน และจีน ซึ่งจากผลวิจัยสรุปว่าโปรเตไทด์สามารถเพิ่มความแข็งแรงทั้งในส่วนของโพรงกระดูกด้านใน และส่วนของกรอบนอกของกระดูกได้ด้วยค่ะ
และในประเทศไทยผลิตภัณฑ์ที่มีโปรเตไทด์เป็นสารประกอบถึง 96% ก็คือดร.โบพลัสค่ะน้องๆที่ได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอในแต่ละวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีภาวะขาดแคลเซียมอย่างต่อเนื่องมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะไม่ค่อยสูงเหมือนกับน้องๆที่ได้รับแคลเซียมเป็นประจำทุกวันสนใจปรึกษาเรื่องความสูงเช็คก่อนนะคะว่าโปรเตไทด์เนี่ยจะช่วยให้น้องเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่าแนะนำให้ทักหาพี่โหน่งทางไลน์ก่อนนะคะคุยกันก่อนเช็คก่อนชัวร์กว่านะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ